รถเข้าได้ไหม
ส่วนมากรถเครื่องนะครับ แต่ว่ารถดับเพลิงเล็กๆปิกอัพ
หลัง
ไฟยังติดอยู่นะเนี่ย
ฮะ
ควันใช่ไหมผู้พัน ควันใช่ไหมในห้องอ่ะ
แล้วก็ใน
ฮัลโหล
รถแล้วก็
ควัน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 
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จภารกิจเดี๋ยว ทำบริหารจัดการช่วยกัน
อันนี้
ต้องประสานให้หมด
ผู้ ผู้เสียหายเจ้าของบ้าน
ก็เลยวิ่งมากอะ
อยู่กี่คนบ้านอยู่
อยู่คนเดียวครับ
อ๋อ แล้ว ในถึงในคลิปก็จะมีเอาเอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้ไหม ที่วางนะ แบบง่ายๆเราไม่ต้องอะไรเงี้ย
เดี๋ยวให้
เอาวางกองกัน เป็นต่อนะ ผมมอบให้เขาเลยเดี๋ยวหน้ากากพอดีจังหวะวันนี้ ติดขาดนิดนึงเนาะ กำลังใจจิตอาสาอะไรด้วยนะท่านผู้ใหญ่บ้านท่านอสก็รอ นะแล้วก็น้องๆจิตอาสาตอนแรกมานึกว่าจะมีอะไรให้ช่วย มันยังเขาต้องรอพิสูจน์หลักฐานมาอีกทีนะ ตำรวจก็มาดูนะ
ยังครับ